เนี่ยค่ะงุ้งงิ้งงุ้งงิ้ง
เขาเรียกอ้อนเขาไม่เรียกงอแงเหอะ
คือด้วยความที่โยเป็นเด็กขี้อ้อนแล้วฝ้ายเป็นคนขี้รำคาญคือน้องจะอ้อนแบบอ้อนจริงจังอะ
ก็เลยแบบพี่ฝ้ายคะ สวัสดีวันจันทร์ใช่ห้องนี้ไหมนะเปิดประตูแงะเข้าไปทางนี้ สวัสดีค่ะโยโกะอภัสราค่ะรับบทเป็นอันหนึ่งจาก BlankTheSeries ค่ะ
สวัสดีค่ะฝ้ายพีรญาค่ะ รับบทเป็นคุณหนึ่งค่ะจาก BlankTheSeries ค่ะ บนโลกนี้ไม่เคยมีใครสักคนที่เหมาะสมกับเรา แม้กระทั่งคนที่เพียบพร้อมทุกอย่างก็ยังไม่คู่ควร
เออ เกิน ขนาดนั้นเลย
ไม่เติมรักลงในช่องว่าง
เกิดมาเป็นนางฟ้า
เติมสีสันลงในช่องว่างสีชมพูเหตุผลคือหนูชอบ
ถ้าไม่เติมคำว่ารัก เติมใจแต่ว่าในใจมันก็มีหลายความรู้สึกเนาะไม่ได้มีแค่ความรักอย่างเดียว
ใครงอนเก่งที่สุด
คือบางทีพี่ฝ้ายก็ไม่รู้ว่าหนูงอนนะแต่ว่าหนูหายเองได้หนูว่าหนูเป็นเด็กดีไงหนูอยู่นิ่งๆพี่ฝ้ายก็เลยไม่ได้งอนหนูแล้วบางทีหนูเป็นน้องตัวน้อยก็จะแบบทำไมไม่เล่นกับหนูทำไมเล่นกับคนอื่นมากกว่าอะไรเงี้ย
โย
พูดชื่อยังไม่ได้เลย แบบเออทำไมต้องพูดอันนี้ไม่สวยหรอแล้วเขาไม่สวยหรออะไรเงี้ยเป็น feel นั้นมากกว่า
เฮ้ยมัน feel แฟนปะวะถึงทำได้แบบนั้นอะ <laughs> เออเออเริ่มงง ใครขี้หวงโยอีก
ก็เป็นเด็กขี้หวงโดยธรรมชาติอยู่แล้วด้วยเหมือนแบบ อะไรที่เป็นของเรามันก็ควรจะเป็นของเราไงพอเราขี้หวงเราก็จะขี้งอนไปด้วย
อะไรเป็นของเราเป็นของกันตอนไหน
พี่หวัน CEO ของเรา
ใช่ค่ะ CEO
บนเก่งเหรอ
พวกเราไม่บ่น
เพราะเราไม่บ่น
เราเป็นเด็กดี
เราจะโดนบ่น
เราโดนบ่นทั้งนั้น
อุ้ย ใครดู
ดุเหรอคะ
พี่หวัน
แต่พี่ฝ้ายเป็นคนดุแบบดุแล้วจะโอ๋อะดุเล่นๆแต่ตอนดุก็ดุ
ดู
แต่ถ้าเห็นเราเริ่มหน่อยแล้วจะเริ่มมาแบบอธิบายเหตุผลว่า
เขาดุเขาดุ
เมื่อกี้นี้พูดแบบนี้เพราะอะไรอะไรอย่างเงี้ย
ของฝ้ายพี่วันก็คือพี่วันไม่เชิงดุอ่ะจะเป็น
คุณครูเขาดุนะ
feel แบบจริงจังซะมากกว่า เวลาพูดหรือเวลาอะไรเงี้ยก็จะค่อนข้างจริงจังยิ่งเป็นเรื่องงานยิ่งจริงจังถ้าคนที่มองเข้ามาก็อาจจะมองว่าเออดุอะไรเงี้ยแต่เราค่อนข้างชิน
<laughs> ใครงอแง โย
ใช่ค่ะ หนูเองอะ
ร้อนเหนื่อยหิวง่วงเรื่องงุ้งงิงอะค่ะงุ้งงิงงุ้งงิง
เขาเรียกอ้อนเขาไม่เรียกงอแงเหอะ
เรียกงองแงเหอะแบบเป็นหนูน้อยจับไมค์อะแบบ
เขาเรียกอ้อน
งองแงเป็น feel งองแง
เขางอแงแค่กับ คุณมะลิใช่ปะ หรือไง
มันมีอีกข้อไหมคะ โอเคโอเค
มี
ใครน่ารัก อืม
ทั้งสองนะจริงๆแล้วอ่ะจริงๆพี่ฝ้ายเป็นคนน่ารักคือ
อื ม ตอ
ไม่อะ
พี่ฝ้ายเป็นคนน่ารักแบบอยู่แล้วค่ะแบบโดยธรรมชาติถ้าสมมติว่าได้อยู่
บดีนะเขาตอบดี
แบบว่าได้คลุกคลีอยู่กับพี่ฝ้ายอะไรอย่างเงี้ย
ก็โยน่ารักค่ะน่ารัก ก็น่ารัก
โอ้ เอาใจใส่เก่ง โอ
อาจจะเป็นเพ้ราะว่าเป็น point of view ของแต่ละคนก็คือเอาใจใส่พวกเราเด็กเก้าดาวด้วยกันทั้งหมดเลยมากกว่าเพราะว่าจริงๆแล้ว based on แบบค่ายเราอ่ะเป็นคนที่เอาใจใส่กันและกัน
เก้าดาว นายสตาร์เขาเรียกเก้าดาวนะเธอ
มากๆอยู่แล้วทุกคนด้วยพี่ฝ้ายก็มีนิสัยเอาใจใส่คนอื่นหนูก็มีนิสัยที่เอาใจใส่คนอื่นเหมือนกันจริงๆเป็นกันทั้งค่ายเลยค่ะเรื่องนี้
อืมชอบเอาใจใส่เออใครยิ้มเก่ง
พี่ฝ้ายตอนยิ้มอ่ะน่ารักแต่ไม่ค่อยยิ้ม
โยเหอะ
ไม่คือฝ้ายก็ยิ้มแต่ว่าฝ้ายแค่ไม่ได้ยิ้มแบบเหมือนที่เขายิ้มอ่ะเขาเจออะไรก็ยิ้มอ่ะ
เออ
หนูเส้นตื้นอ่ะ
เออฝ้ายไม่ได้เหมือนโยที่แบบ
ใบไม้ร่วงก็ยิ้ม เขาอยู่ในวัยที่แบบว่า
อะไรอย่างเงี้ยไม่ได้เป็นแบบนั้น
<laughs> เข้าใจปะ หนูแฮมสเตอร์อะ ใครตีเก่งอืม
เนี่ย
ไม่ค่อยเราไม่ทะเลาะกันเรื่องเล็กๆน้อยๆเนาะ
ใช่เราจะทะเลาะกันเรื่องใหญ่เลย
ถ้า เราตีกันคือเรื่องใหญ่เลย
เขาไม่ตีกันหรอกคู่เนี้ยเขาทำอย่างอื่นแทน
เราไม่มานั่งจุกจิกกระตกกระแตกหรอกนะ
ใช่ค่ะ
ใครรักมากที่สุด
หนู
พี่
โอ้โอ้ใครตกลงกันด
หนู
แล้วก็เดี๋ยวีเราจะวนกลับไปข้อแรก
คือบางทีพี่ฝ้ายก็ไม่รู้ว่าหนูงอนนะแต่ว่าหนูหายเองได้
คิดว่าเดี๋ยว ใช่
ๆใครจ้องตาเก่งฝ้ายแหละ
พี่ฝ้ายจริงๆมันบางทีก็พี่ฝ้ายบางทีก็หนู
อืม
ไม่จริง
ไม่ถ้าพี่บางจังหวะถ้าสมมติพี่ฝ้ายจะเขินพี่ฝ้ายก็เขินเลยแต่ส่วนใหญ่จะเป็นหนู
แต่ว่าแบบไหนขอให้ต้องตากันมาได้ถ้าของแพ้ต้องอ้อนนะ
หนูแพ้แล้ว
เฮ้ยต้องมานิดนึง
ดูดูดูเขาจ้องตากัน
นี่ยิ้มแย้วอ่ะ อันนี้ก็ยิ้มวันนี้มันมีเห็นไหมพี่ฝ้ายยกมุมปากแปลว่ายิ้ม
เอาให้ฝ้ายแพ้ก็ได้ ไม่เป็นพี่โยแหละมันเป็นพี่โย ไม่เป็นพี่โย
ยอมเขายอมเด็กว่ะ โอ้
อ้อนนะ
โอ้
แค่นี้แหละ
ยตาย
อ้อนแล้ว
มาก
เอา character ของคุณหนึ่งก่อนละกัน character ของคุณหนึ่งจะเป็นคนที่เก่ง มีเสน่ห์ รวย แต่ว่า ทำตัวสมถะเป็นแบบเป็น feel เหมือนแบบเป็น artist อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ขี้รำคาญไม่ชอบอะไรจุกจิกแล้วไม่เคยรักใครไม่เคยมีใครสักคนเลยที่ทำให้คนหนึ่งพูดคำว่ารักออกมาได้จนวันหนึ่งมาเจอคนที่แบบเหมือนคนหนึ่งจะไม่แพ้นะแต่จริงๆแล้วแพ้ทุกทางก็คือ
ของหนูรับบทเป็นอันหนึ่งค่ะอันหนึ่งเนี่ยก็คือจะเป็นเด็กสดใสร่าเริงฉลาดแกมโกง <laughs> เป็นคือแบบว่ามีแผนการเสมอแล้วก็คิดว่าเป็นเด็กที่ แน่วแน่ในความรักค่ะ
อืม มีแผนการ ถ้างั้นอ่ะคง
ต้องพูดถึงกระแสตอบรับก่อนค่ะว่าซีซั่น2เป็นซีซั่นที่แบบกระแสดีแบบดีเกินคาดมากๆมันเกินคาดของเราด้วยแล้วก็สมกับการรอคอยของแฟนๆด้วยอันนี้ก็ต้องขอบคุณแฟนๆที่ยังคอยแล้วก็ติดตามพวกเรานะคะ
คงไม่เอาแบบ อันหนึ่งอยู่นะ แหมรอคอยจนแบบเนาะทุกคน
พวกเราก็เต็มที่มากๆเลยอะแบบคือซีซั่นแรกว่าเต็มที่แล้วซีซั่นนี้ก็คือแบบทุ่มกันแบบสุดตัวแบบถึงไหนถึงกันมากๆแบบเพื่อแฟนๆเลยจริงๆ
ถึงไหนถึงกัน ใช่ เรายังไม่เคยเห็นเรื่องไหนที่มัน
ครั้งแรกเลยของโย
พีคขนาดนี้นะ
ที่ฝ้ายอยู่แบบ ตรง corner ของห้องอะแล้วก็โยเปิดประตูเข้ามาด้วยความรู้สึกที่ว่าใช่ห้องนี้ไหมนะเปิดประตูแงะเข้าไปท่านี้แล้วก็เจอพี่ฝ้ายยืนแบบเดินเข้าไปเฮ้ยทีมงานสวยจังสรุปอ๋อเขาเป็นนักแสดง
เอา
ของฝ้ายเจอโยครั้งแรกก็คือตอนนั้นเราไปทำ cast แบบเลือกตัวอันหนึ่งอะไรเงี้ยค่ะเห็นครั้งแรกแล้วก็รู้สึกว่าแบบเขาน่ารักค่ะก็สมวัยของเขาแล้วที่สำคัญคือเขาเขินจริงด้วย
เฮ้ยเขา cast เองเลยเหรอ คุณหนึ่งไป cast เองว่ะ
เพราะว่าทางทีมให้เขาร้องเพลงมั้งค่ะก็เขาก็เขินก็ไม่ได้ร้องเพลงก็ร้อง
เขาไปเลือกเมียเองว่ะ
ก็ดูเป็นอันหนึ่งดีค่ะ
เยอะค่ะ ค่อนข้างเยอะเลยครั้งแรกๆหนูก็ยังเกรงพี่ฝ้ายอยู่คนตามเขาเยอะมากเขาดังมากเลยเขาประกวดเยอะมาก เกรง เกิดความแบบกดดันแล้วก็ แรกๆก็คือเกรงอะเกรงมากกลัวพี่ฝ้ายดุกลัวพี่ฝ้ายรำคาญอะไรเงี้ยก็เลยต้องมีการแบบเวิร์กช็อปกันหลายรอบเราค่อนข้างทำงานกัน หนักอยู่พอสมควรค่ะในเรื่องของการเตรียมตัว
คือด้วยความที่โยเป็นเด็กขี้อ้อนแล้วฝ้ายเป็นคนขี้รำคาญคือน้องจะอ้อนแบบอ้อนจริงจัง ในสำหรับฝ้ายนะอ้อนจริงจังแบบแต่พอนานๆเข้าก็เลยแบบไม่รู้ว่ามองสิ่งเหล่านั้นมันกลายเป็นน่ารักไปตอนไหนคือไม่รู้แต่ว่า
เอารักเขาไปแล้วเหรอ
รู้สึกว่าน้องก็น่ารักดีน้องก็พยายามที่จะแบบเข้าหาทุกๆคนพี่ๆทุกๆคนอะไรเงี้ยก็เลยแบบ
รักเขาแหละถึงได้มองว่ามัน
น้องน่ารักดีน้องก็ปรับตัวได้ไวส่วนฝ้ายเองฝ้ายก็ต้องปรับตัวด้วย
เป็นเรื่องน่ารักอะ
เพราะว่า ไม่เคยทำงานกับอายุเด็กกว่าขนาดนี้อะไรเงี้ยเราก็เลยแบบมันก็สดใสดีนะอะไรเงี้ยพออยู่ในกองมันก็มันก็สดใสมันก็น่ารักดีนะอะไรเงี้ย
ตอนแรกก็ไม่ได้ชอบป่ะ เอ็นดูเขาเนาะ
ค่อนข้าง flow ขึ้นเยอะค่ะ เพราะว่าเหมือนกับหนูก็ไม่ได้มีประสบการณ์ที่ต้องเล่น love scene ในซีรีส์เลยแบบเรามีผลงานมาก่อนก็จริง แต่ว่าหนูไม่เคยมีฉาก love scene เลยสักครั้ง คือมากสุดแค่จับหรือไม่ก็กอด อะไรอย่างเงี้ยในซีนจำได้เลยว่าเวิร์กช็อปครั้งแรกร้องไห้ มันกดดันนะมันเป็น feel แบบว่า
ร้องไห้แต่อร่อยวะ
ตอนนั้นเป็นตอนแรกๆด้วยแล้วพอหนูเป็นเด็กที่
โอ๊ย
ยังไม่สนิทอ่ะหนูก็ไม่กล้าจับตัวเขาไงหนูก็จะอยู่แนบๆยังไงดีจับอะไรได้บ้างอะไรอย่างเงี้ย
ร้องไห้แต่อร่อยว่ะ ปาก ปากคุณมารีอร่อยเฉย
หนูไม่กดดันกับซีซั่น2เลย เพราะว่าหนูกับพี่ฝ้ายแล้วหนูรับรู้ได้ถึงทุกๆคนว่าเขาตั้งใจกันมาก
เรามั่นใจ ในทีมงานมั่นใจ ในทีมผู้กำกับทีม production ทีมผู้จัด
มันชินไปแล้วปะวะ
เราค่อนข้างมั่นใจในซึ่งกันและกันว่ามันออกมาดีพอทุกอย่างมันมั่นใจพอเราวางใจแล้วเราเชื่อใจ มันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าเราไม่มีอันไหนที่ติดขัด
หรือมันไม่ได้เป็นการแสดงมันเป็นเรื่องจริงวะ
ทางทีมผู้จัดทางทีม production หรืออะไรเงี้ยทำให้เรารู้สึกว่าเราไม่เกร็งเลยในการทำงานพี่ๆทุกคนแบบ
ไม่เกรงเลย
ให้เกียรติในการทำงานของพวกเรามาก
ว้าว
แล้วก็คอยดูแลพวกเราแบบ ตลอดเลย เราก็เลยรู้สึกว่าเหมือน feel มันหายใจโล่งอะนะมันหายใจโล่งที่แบบเรามาทำงานแล้วเราไม่เครียดเลยสิ่งที่เราจะเครียดกันเองก็คือเวลาที่เราแบบเราต้องทำสมาธิสองคนนะคะเวลาที่เราอยู่ด้วยกันสองคนเราจะรู้สึกว่า เราต้องใกล้กันมากเราต้องเชื่อใจกันมากมันถึงออกมาได้แบบ อย่างที่ทุกคนได้เห็น
ณตอนนี้ที่พวกเราโฟกัสกันก็คือทำผลงานยังไงให้ออกมาคุณภาพมากที่สุดเพื่อให้ทุกคนได้รับผลงานที่ดีที่สุดจากพวกเราค่ะ
ทำเรื่องจริงให้เป็นเรื่องจริงที่สุด
มันเข้มข้นกว่าซีซั่นแรกมากเพราะมันเป็นอะไรที่ความรักมันดำเนินมาแล้วเนาะแต่ด้วยตัวคนหนึ่งเองที่มีข้อจำกัดตรงที่ว่าเขาเป็นลูกของเพื่อนสนิทเรา
โธ
แต่ว่าเราไม่ได้รู้ว่าเขาเป็นลูกของเราตั้งแต่แรกแต่พอมันรักไปแล้วอะทุกอย่างมันก็เลยด้วยช่วงอายุช่วงวัยที่ห่างกันมันเป็นเรื่องของคนรอบข้างด้วย
่แม่อันหนึ่งก็สวยนะเธอ
เรามีแค่ความรักของเราสองคนนะมันไม่ได้เพราะฉะนั้นเราจะฝ่าฟันความรักเนี้ยให้มันอยู่ในช่วงเวลาที่ทุกคนยอมรับหรือเราจะพิสูจน์ตัวเองกับความรักครั้งเนี้ยยังไง
นี่แหละรอพิสูจน์เนี่ยตอนเย็นเนี่ยรอพิสูจน์อยู่เนี่ย
เพราะตัวหนึ่งเองเขาก็มั่นคงในความรักตัวคนหนึ่งเอง พอได้รักแล้วก็รักมากแล้วก็มั่นคงในความรักเหมือนกันทำให้เรารู้สึกว่า ตัวละครเรื่องนี้มันน่าสนใจแล้วมันมีหลายเหตุการณ์หลายเรื่องราวที่ทุกคนจะคาดไม่ถึงอะว่าคนที่ยึดมั่นถือมั่นในเกียรติในศักดิ์ศรีของตัวเองกล้าทำแบบนี้จริงๆหรอกล้ายอมขนาดนี้จริงๆหรออะไรเงี้ย
นี่แหละรอดูตอนเย็นนี่แหละแหม จะกล้ายอมแค่ไหนเชียร์
อ๋อของฝ้ายมันเป็นฉากในซีน เอ้ยมันเป็นการกระทำในซีนที่เวลาเขาพูดคำว่า <laughs> ฝ้ายชอบมากแต่เขาอาจจะไม่รู้ เหมือนวันนั้นที่แบบมาวอลแวร์ที่จะไปไหนด้วยสักอย่างหนึ่งอะแล้วเขาก็ว่าก็ได้อย่างเงี้ยเราไม่ชอบมากเพราะแบบเอ้ยทำไมน่ารักจังอะไรเงี้ย ถ้าเราสอนตัววาดรูปวาดเสร็จตัวต้องรีบกลับบ้านไปนะ ไหนลองพูดดิ
เธอหลงรักเด็กว่ะ
มันน่ารักเห็นไหม
มาลีหลงรักเด็กว่ะ
พี่ฝ้ายเป็นคน ที่ชอบแสดงออกว่าตัวเองเอาแต่ใจ แต่จริง ๆ แล้วเขาเป็นคนตามใจ คือเขาชอบแสดงออกให้คนหนูไม่รู้ทำไมเขาทำแบบนั้น เขาชอบแสดงออกให้คนอื่นเข้าใจว่าเขาเอาแต่ใจ แต่จริง ๆ แล้วเขาเป็นคนตามใจหนูมาก สมมติว่าหนูพูดว่า
เขาปกปิดความจริงอยู่
หนูอยากกินอันนี้ไม่พี่ฝ้ายจะกิน แต่มือหยิบมาให้หนู จะเป็นแบบเนี้ยใช่แล้วเขาไม่รู้ตัว เขาก็ยังไม่รู้ตัวว่าเขาเป็นคนแบบ
เขาปกปิดความจริงอยู่ไงเข้าใจปะ
เขายอมอ่ะ
รักอะเขาก็คูแบบก็ไม่ได้รักเลยอย่างเงี้
กินน้ำเยอะๆ
สวัสดีวันจันทร์
ยไง
แล้วมาทุกจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์ คือสวัสดีวันจันทร์จริงๆนะ
หนูไม่รู้ว่าหนู
คนแก่ปะวะ
จะไปด้วยประโยคไหนอ่ะ ก็เลยแบบพี่ฝ้ายคะ
เธอมันคนแก่แล้วนะไอ้สวัสดีวันจันทร์วันอังคารเนี่ย
สวัสดีวันจันทร์
โอ้ เออ
ทุกคนคะอย่าลืมไปซื้อบัตรแล้วก็เข้ามาชม Last EP ด้วยกันนะคะรับรองว่าสนุกมากๆ แล้วก็ได้ดูกับพวกเราด้วย มันอาจจะผิดคาดอย่างที่ทุกคนแบบตั้งตารอกันไว้ก็ได้ อยากฝากทุกคนติดตามชมด้วยนะคะ ช่วยเป็นกำลังใจและอยู่เคียงข้างเราจนถึง last EP ด้วยนะ
ก็อยากจะบอกว่าทุก EP มัน ตั้งแต่ตอนนี้มันพีคทุก EP แล้วค่ะ เพราะฉะนั้นห้ามพลาดนะคะ โดยเฉพาะ last EP ก็คือ intense มากเลยค่ะ
ใช่ ค่ะก็สำหรับฝ้ายก็เป็น IG ฝ้าย
เธอ
faye_
เธอ
malisorn นะคะ malisorn ใน TikTok ด้วยเป็นฝ้ายพีระ
ไปซื้อที่ไหนอะ ถามหน่อย ซื้อที่ไหน เอ๊ะ อยู่ต่างจังหวัดด้วย
มาริซอนมันคือนามสกุล
อยู่ต่างจังหวัดจะไปยังไงก่อน
ส่วน เปลี่ยนชื่อ Instagram แล้วนะคะ
เธอฉันอยู่ต่างจังหวัดจะเธอจะ
E ตัวหลัง
ก็อยากดูอะนะ
แล้วก็
ทำไงดี
ที่เหลือก็โยโกะอภัสรา
เรามันเด็กบ้านนอ
ค่ะทุกคนฝากติดตามช่องของ
ก
Nine Star Studio ด้วยนะคะ
เธอ
เวลาที่ใครคิดถึงพวกเราก็สามารถไปดูกันได้ จะดูย้อนหลังกี่รอบก็ได้เพราะพวกเราก็ดูกันไม่ต่ำกว่า 10 รอบ
บางทีนะอันนี้ขอพูดหน่อยนิดนึง ขอพูดหน่อยนิดนึง
ฝากด้วยนะคะทุกคนแล้วเจอกันนะคะ
ตั้งแต่
所有一起
เราโตมาเนี่ยนะ
爱和
เราติดตามผลงาน
爱别人。
อย่างเงี้ย งาน สายวายๆเนี่ยนะ ก็หลายเรื่อง เธอเห็นเพจเราปะ เพจเราเนี่ย ย้อนไปดูเลยก็ได้ 5-6 ปีที่แล้วจะมีแค่ รักล้ำเส้น ของ พี่เชียร์กับแม่แอน แล้วต่อมาเราก็ ไม่อิน <laughs> เราใช้คำว่าไม่อินแล้วกันเนาะ ไม่อินกับ เรื่องไหน เราก็ดูนะดูแต่ว่า เราไม่ลงอ่ะเราไม่เอามาลงช่องอ่ะ ไม่รู้เป็นไร แล้วเป็นไรไม่รู้เรื่องเนี้ยเราดูครั้งแรก เราอินว่ะ อินตั้งแต่ EP แรกอะ อินตั้งแต่ EP แรกเธอรู้ไหมการอินของเราอะมันไม่ใช่แค่อินใน เนื้อเรื่อง มันอินในชีวิตจริง เราอาจจะเป็นคนที่แบบว่าเข้าไปดู Instagram เข้าไปดูTikTok ใช่ป่ะ TikTok ของนักแสดงจริงๆ คุณมะลิเนี่ยยอมรับเลยว่าเขาเป็นคน รู้จักมุมกล้องเอาพูดอย่างนี้แล้วกัน เขาเป็นนักแสดงเขารู้จักมุมกล้อง เขารู้จัก เขามี inner ออกมาจากภายในเขาอะ มี inner ออกมา ซึ่ง มันทำให้ เราอิน ไม่ว่าจะเป็นการร้องเพลง ไม่ว่าจะเป็น เหตุการณ์อะไรที่เกิดขึ้นใน ชีวิตเขาอะ มันจะดู real มากมันจะดูจริงมากมันไม่ fake อะ เป็นคนแบบไม่ fake อะ เป็นคนจริงอะ เราชอบ character แบบเนี้ยคนแบบเนี้ย แล้ว เราก็ย้อนหลังนะไปดู ตั้งแต่เขาประกวดนางงาม เขาบอกว่าเขาเป็นมิสแกรนด์ปี 2016 ใช่ปะ เราก็เข้าไปดู เข้าไปฟังเพลงเขาด้วย แล้วเขาอ่ะมีเพลง จริงๆของเขาอ่ะอยู่ เป็นเพลงที่ เป็นแนวที่เราชอบ เป็นแนวที่เราชอบ เราอายุเยอะอ่ะ เราอายุเยอะ เราอ่ะชอบเพลงแนวนี้ เข้าใจปะ เพลงลูกกรุงอ่ะ เอาแบบง่ายๆเลยเพลงลูกกรุง เราชอบ แล้วคนที่เราชอบเนี่ย จาก แบบ อรวีสัจจานนท์อ่ะ เราก็ไม่เคยชอบใครที่ร้องเพลงแนวนี้อีกเลย เราก็ฟังได้นะคนอื่นที่เขาร้องเขาก็ไม่ได้แบบว่าเขาร้องไม่ดีนะเขาร้องดีแต่ว่าเราไม่อินในน้ำเสียงหรือว่าใน เพลงอะ แต่ กับคุณมะลิเนี่ย ได้ พูดงี้แล้วกัน เราก็เลยยิ่งแบบว่าติดตาม แล้วเราก็มาดูย้อนหลัง หลายอย่างอะ ไม่ว่าจะเป็น ช็อตTikTok Instagram อะไรอย่างเงี้ย feel มันได้หมดอะ ไม่ว่ากันจะเป็นเล่นหูเล่นตา การที่แบบ มันได้ นะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง ชอบมาก เป็นคนชัดเจน เป็นคนชัดเจนในความรู้สึกของตัวเอง กูชอบอย่างเงี้ยกูก็บอกว่ากูชอบ ไม่ชอบกูก็บอกว่าไม่ชอบ แต่ก็ เหมือนกับไม่ได้อยากระบุ ว่าตัวเองเป็นเพศยังไง เปิดกว้างๆไว้ เหมือนเชียร์ก็เหมือนกัน เชียร์ก็จะให้สัมภาษณ์ตลอดว่าเชียร์ไม่ได้ fix ว่าเชียร์เป็นเพศนี้นี่นี่อะไรอย่างเงี้ย เชียร์ก็จะเปิดกว้าง แต่เขาก็เป็นตัวเขานั่นแหละ เป็นตัวเขาที่ สไตล์อย่างเงี้ยเกิดมากูก็เป็นอย่างเงี้ย นะ แล้วคุณมะลิเนี่ย เขาก็เป็นแบบนั้น แต่เขาก็จะแบบว่า ชัดเจน ชัดเจนขึ้นมาอีก เวอร์ชันหนึ่ง คือเชียร์นี่อาจจะแบบว่า ก่อนยุคก่อนเนาะยุคก่อนหน้านั้นอะยุคแบบ 90 แต่ว่าคุณมะลิเนี่ยก็หลังนั้นมาไง หลังนั้นมาเพราะว่าคุณมะลิเนี่ย30ใช่ปะ นะ แล้วก็ เขาก็จะ มีความ มั่นใจขึ้น กว่ายุคก่อนไงความหมาย แล้วก็เขาก็จะเป็นคนแบบว่า ชัดเจน ไม่ชอบบอยๆนะ ไม่ชอบแบบ อะไรอะ เควียร์ไม่ชอบเขาก็จะระบุของเขา อันนี้คือ ยอมรับใน การเป็นตัวของตัวเองของคุณมะลินะ จริง เรื่องจริงไอ้ที่เขาพูดออกมานั้นมันเรื่องจริงเลยอะมันเรื่องจริงของคนสาย สายโพผัวเนี่ย จริงๆสายโพผัว ถ้า เขาเป็นโพเนี้ย เขาก็คบคนโพเดียวกันไม่ได้ เพราะว่ามันจะแย่งกันข้างบน มันจะแย่งกันขึ้นข้างบนไม่ได้ โอ้ชัดเจน นี่เราชอบ เราชอบ เราชอบมาก ชอบแบบ โอ้ว้าว my god ชัดเจนค่ะ <laughs> ไม่คิดว่าจะมีแบบ นางงามคนไหนที่ออกมาพูดแบบชัดเจนขนาดนี้ <laughs> ก็ติดตามอยู่นะคุณมะลิ ถ้ามาเห็นคลิปนี้ <laughs> หรือว่าใดๆ ก็ติดตามอยู่นะคะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้เนาะ บางทีก็ อาจจะเหนื่อยบ้างแหละ เห็นบางคลิปเนาะ อาจจะเหนื่อย อาจจะ มีการน้อยใจน้อย <laughs> นู่นนี่นั่น แต่ก็ยังไงก็สู้ๆนะคะ เป็นกำลังใจให้เนาะ ทุกคนเลยนะใน ค่ายนายสตาร์นะ9ดาวอ่ะ9ดาวอ่ะ เราอ่ะ อยู่ต่างจังหวัด แต่เราก็ส่งกำลังแรงใจไปให้ นักแสดงทุกคนนะคะ ขอปรบมือให้เลยเรื่องนี้สุดยอดยอดเยี่ยม แล้วอีกอย่างหนึ่งที่อยากพูดก็คือว่า อยากให้ทำต่อ อยากให้ทำต่อไป นะคะ ไม่อยากให้จบ เอาง่ายๆ ไม่อยากให้จบ เนาะ อยากให้ มี อะไรไม่รู้อะ ต่อ ทำต่อไป เนาะ เพราะว่าเคมีเคใจเขาเข้ากันดีแล้ว ดีกว่าจะมาแบบ fitting ใหม่เรื่องใหม่มาอย่างเงี้ย เพราะเราอินเรื่องนี้ไง เราอินเรื่องนี้เรายังไม่อยากออกจากเรื่องนี้ดูไม่จบสักที เลยอ่ะ ฝากไว้นะ ฝากไว้นะคะ ฝากให้ผู้บริหารด้วย นะคะ ขอบคุณมากเลยนะคะ ที่ออกมา เอ้ย ไม่ใช่ออกมาสิ ที่ทำ ละคร หนัง ซีรีส์ ดีๆ ออกมาให้ได้รับชมกัน ทำให้คนที่กำลังเครียดๆ ได้หัวเราะได้ยิ้ม ทำงานมาเครียดๆเหนื่อยๆ แบบพิมพ์เขาแบบ เข้าไปเสร็จปุ๊บยิ้ม ออกไม่ได้เลย เป็นชั่วโมงนะคะ โอเค ขอบคุณแล้ว บ๊ายบาย ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย